สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แน็กโพสต์ไอจีแล้ว เป็นอีกหนึ่งหนุ่มในวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับแน็กชาลี ถ้าใครที่ติดตาม จะทราบดีว่าแน็กนั้นมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก โดยมีเอกลักษณ์ส่วนตัวก็คือความติสและความเป็นตัวของตัวเองสูง นอกจากนี้แน็กยังเป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆ มียอดติดตามใน ไอ จี เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้หากย้อนไปเมื่อหลายเดือนก่อน บอกเลยว่าตอนนั้นแน็กนั้นฮอตมากๆ ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อรีวิวสินค้าเลยก็ว่าได้ เพราะจะมีเจ้าของแบรนด์ส่งสินค้าของใช้ต่างๆมากมายมาให้แน็กรีวิว แน็กก็จะมีผู้ช่วยนั่นคือหลานชายมาช่วยรีวิว แถมยังรีวิวแบบทุ่มสุดตัวเลยด้วยล่ะค่ะ และถ้าใครที่ติดตามจะทราบดีว่าช่วงหลังมานี้แน็กไม่ค่อยได้รับงานรีวิวแล้ว อีกทั้งใน ไอ จี ของแน็กยังไม่ค่อยจะมีการโพสต์เคลื่อนไหวอะไรเลยด้วย นานๆทีถึงจะโพสต์อะไรสักที ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับที่ติดตามนั้นคิดถึงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และล่าสุดแน็กก็กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่ไม่ได้โพสต์ ไอ จี มาเป็นเวลานาน และแน็กก็ไม่ทำให้แฟนคลับที่รอคอยต้องผิดหวัง เพราะเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเท้าของตัวเอง ที่มีรอยไหม้จากแสงแดดที่ตัดกับสีผิวแบบสุดๆเลยทีเดียว ที่สำคัญยังทาเล็บเท้าด้วยสีแดงอีกด้วยล่ะค่ะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยทีเดียว อย่างสาวลีเดียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า น่ากลัวมาก และแน็กก็ได้ตอบกลับว่า ผมก็กลัวพี่แมท พี่แมทชอบตามมาซ้อม และดีเจต้นหอมศกุนตลาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ย ห้าห้าห้า นั่นเองล่ะค่ะ